だからチビスタがどうなろうと私今私たち水創生魔法海竜のゆりかご。
จากหญิงสาวคนหนึ่งที่ครอบครัวของเธอนั้นต่างก็ไม่ต้องการเธอ ขึ้นชื่อว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่ของเธอตาย พลังเวทที่ไม่สามารถควบคุมได้ แถมปากนั้นก็ไม่ตรงกับใจ ที่กล่าวมานั้นเหมือนจะไม่มีอะไรดีเลยล่ะสิครับ แต่ทว่าในภายหลังเธอนั้นกลับกลายเป็นแนวบุกชั้นแนวหน้าของราชอาณาจักรโคลเวอร์ที่แข็งแกร่งจนหาใครมาเทียบเคียงได้ยากกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังรับชมกันนั้น รบกวนคอมเมนต์บอกเรากันหน่อยนะครับว่าตัวละครในคลิปหน้าที่อยากจะให้เราทำโปรไฟล์นั้น ระหว่างชาลอตนะครับหัวหน้าของหน่วยกุหลาบสีน้ำเงินนะครับและวิลเลียมเวนเจนนะครับหัวหน้าของหน่วยรุ่งอรุณสีทองเพื่อนๆอยากจะให้เราทำตัวละครไหนกันก่อนนะครับวันนี้ผมเพชรจาก Anidex จะพาเพื่อนๆไปรู้จักเรื่องราวของโนเอลซิวานักเวทวารีแห่งตระกูลชั้นสูงซิวาและหน่วยบุคคลสำคัญของแก๊งกระทิงดำครับ
身の程を知りなさい。
ถ้าจะให้เราพูดถึงตัวละครอย่างโนเอลซิวาแล้วหรือว่านางเอกนะครับที่มีบทตัวละครหลักฝั่งหญิงเยอะๆแล้วเนี่ยเราก็คงจะข้ามตัวเธอไปไม่ได้แหละครับก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวละครตัวนี้มีทั้งคนรักและคนเกลียดเธอไม่มากก็น้อยกันเลยทีเดียวเธอนั้นเกิดขึ้นมาในตระกูลซิวาที่เป็นชนชั้นสูงของราชอาณาจักรโคลเวอร์อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าตัวเธอนั้นมีพี่น้องร่วมกันอีกสามคนนั่นก็คือโนเซลซิวาเนบราซิวาแล้วก็โซลิดซิวานั่นเองครับไล่เลียงตามลำดับจนถึงโนเอลซิวาที่เป็นน้องคนสุดท้องนั่นเองในวัยเด็กของเธอนั้นเรียกได้ว่าลำบากยากเย็นกันเลยทีเดียวเพราะเธอนั้นก็ต่างถูกเยาะเย้ยมาจากคำพูดที่พี่ๆของเธอนั้นต่างดูถูกเหยียดหยามเธอเนื่องจากเธอนั้นขาดการควบคุมพลังเวทที่ดีนั่นเองครับพร้อมกับการถูกตราหน้าว่าเธอนั้นเป็นคนฆ่าแม่ของเธอที่เสียชีวิตหลังจากให้กำเนิดเธอได้ไม่นานครับดังนั้นในวัยเด็กของเธอนั้นจึงได้ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งของเธออย่างมิโมซาเวอร์มิเลียนนั่นเองซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันในตระกูลใกล้ๆกันนะครับและมิโมซานี่เองนะครับก็กลับเป็นคู่ซ้อมให้กับโนเอลในการควบคุมพลังเวทในอดีตนั่นเองเมื่อโนเอลอายุครบสิบห้าปีแล้วตัวของโนเอลนั้นก็ได้เข้าร่วมกับหน่วยอัศวินเวทมนต์อย่างหน่วยกระทิงดำที่คนชนชั้นสูงนะครับก็ต่างไม่ชอบใจมากนักกับหน่วยนี้หลังจากที่โนเซลนะครับพี่ชายคนโตของเธอไม่ยอมรับให้เธอนั้นเข้าหน่วยอินทรีสีเงินนั่นเองซึ่งนั่นแหละครับมันก็เป็นการที่โนเซลนั้นต้องการให้โนเอลถอยห่างจากการต่อสู้เลยเอาไปฝากไว้ที่ยามิสกิฮิโร่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่สร้างปัญหาและไม่เอาไหนที่สุดนั่นเองครับโดยหารู้ไม่ว่าเขาคนนี้แหละครับรวมไปถึงพวกพ้องในหน่วยกระทิงดำนี่แหละจะเป็นคนบ่มเพาะให้หญิงสาวคนนี้กลายเป็นอีกคนหนึ่งที่ในอนาคตโนเอลซิวาชื่อนี้จะมีบทบาทมากกันเลยล่ะครับ
黒いんだから。ほら。 <laughs> あり。
ซึ่งนี่เองนะครับก็เป็นปูมหลังของเธอ โดยปกติแล้วนิสัยของโนเอลก็จะเป็นไปตามราชวงศ์ทั่วไปเลยครับที่มีความมั่นใจในตัวเองเย่อหยิ่งปากไม่ตรงกับใจอยู่เสมอ เธอในวัยอายุ สิบห้า ปีนั้นก็เป็นหญิงสาวน่ารักใช้ได้เลยแหละครับ ดวงตาโตๆสีชมพูสวยน่ารักกันเลย พร้อมกับทั้งชุดของเธอนั้นยังเข้ากับ character ของเธออยู่ไม่น้อยเลยล่ะครับ โดยเวทหลักๆของเธอนั้นก็คือเวทน้ำที่เดี๋ยวเรานั้นจะเพิ่มเติมกันให้ฟังในท้ายๆคลิปนั่นเอง เธอเกิดวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนราศีพิจิกนะครับสูงทั้งหมด หนึ่ง ร้อยหกสิบสองเซนติเมตรกรุ๊ปเลือดของเธอเนี่ยเป็นกรุ๊ปเลือด โอ ไหนใครเกิดช่วงนี้หรือว่าสูงเท่านี้รวมไปถึงมีกรุ๊ปเลือดแบบนี้เป็นร่างจำแลงของโนเอลกันแล้วล่ะครับหลายครั้งหลายครานะครับที่เธอนั้นก็มี character ที่ชอบหาข้อแก้ตัวให้กับตนเองเวลาเขินๆอยู่นะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีเท่าไหร่แต่มันก็กลับเป็นอีกมุมหนึ่งที่น่ารักของเธออีกแบบหนึ่งถึงแบบนั้นเองนะครับเธอก็กลับเป็นหญิงสาวแกร่งที่มีความมุ่งมั่นและทะเยอทะยานไม่น้อยกันเลยทีเดียวเรื่องการรักพวกพ้องของเธอเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าใครกันเลยทีเดียวนะครับถ้าใครสังเกตเห็นตัวละครของโนเอลแล้วจะรับรู้ได้ทันทีเลยแหละครับว่าเวทของเธอนั้นจะปรากฏเวทใหม่ขึ้นมาและแข็งแกร่งขึ้นมาทุกครั้งที่เธออยากจะปกป้องหรือช่วยพวกพ้องรวมไปถึงบรรดาครอบครัวของเธอนั่นเองครับพื้นฐานแล้วโนเอลเป็นคนที่มีพลังเวทสูงมากเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแม้ว่าเธอนั้นจะใช้กิมมัวเพียงแค่สามแฉกก็ตามทีแต่ด้วยการที่เธอนะครับเป็นราชวงศ์ที่มีพลังเวทสูงอยู่แล้วเธอก็ดันไปฝึกฝนตัวเองเพิ่มกันมากเข้าไปอีกจนภายหลังนั้นเธอก็มีทั้งเวทรับและลุกในการต่อสู้ที่แข็งแกร่งเกินกว่าที่ยามิสกิโร่คาดการไว้อีกนั่นเองครับราวกับว่าเธอนั้นคือร่างจำแลงแม่ของเธออย่างเอเชียหญิงสาวที่หากเธอไม่ตายไปก่อนนั้นเธออาจจะมีตำแหน่งใกล้เคียงกับจักรพรรดิเวทมนต์คนต่อไปมากที่สุดนั่นเองครับหลังจากที่เธอนั้นได้เข้ากับหน่วยกระทิงดำแล้วมีเรื่องวุ่นวายอะไรให้เธอได้ปวดหัวรวมไปถึงสื่อความบทบาทของเธอออกมาในหน้าแบล็คโคลเวอร์กันอีกบ้างเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพาไปดูกันครับ
ちょ、あんたどこ触ってんのよ。
ก็ตั้งแต่เธอเข้าหน่วยกระทิงดำมานะครับในพิธีการรับน้องของแอสตาเองเธอก็สัมผัสได้ว่าแอสตาที่เข้ามาในหน่วยนั้นก็คงเป็นเพียงแค่มดปลวกในสายตาของเธอขณะนั้นเธอไม่ได้มีความสนใจเขาแม้แต่น้อยในเวลาต่อมานะครับที่แมกนากำลังพาแอสตาเดินสำรวจฐานทัพกระทิงดำอยู่นั่นเองทั้งคู่นั้นก็ได้เจอเข้ากับโนเอลที่มีเรื่องกันนิดหน่อยนะครับจนโนเอลนั้นโจมตีเข้าไปที่แอสตาแต่ก็ไม่วายนะครับบอลน้ำไซโคเข้าไปหาแมกนาทันทีจนกลายเป็นเรื่องกลายเป็นราวสุดท้ายแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าแมกนาเนี่ยผิดเฉยเลยแบบงงๆนะครับจากปากของโนเอลนั่นเองโดยในเช้าวันถัดมานั้นนะครับตัวของแอสตาก็ได้ยินเสียงแปลกๆในป่าข้างฐานทัพนั่นเองครับมันจึงทำให้เขาสงสัยแล้วก็เข้าไปดูนะครับรวมไปถึงพบว่าตัวของโนเอลนั้นได้ฝึกพลังของตนอยู่เพื่อให้ครอบครัวนั้นยอมรับในการที่เธอจะสามารถควบคุมเวทมนต์ของตัวเองได้แม่นยำมากขึ้นครับแต่ในจังหวะนั้นเองนะครับตัวของโนเอลที่ไม่สามารถควบคุมพลังเวทของตัวเองได้นั้นก็เกิดกลายเป็นบอลน้ำขนาดใหญ่ที่เสี่ยงต่อชีวิตของเธอรวมไปถึงเสี่ยงต่อความเสียหายโดยรอบนั่นเองครับจนทำให้ยามินั้นต้องทำการโยนแอสตาขึ้นไปและใช้ดาบปฏิเวทของเขานะครับฟันบอลน้ำเพื่อช่วยโนเอลออกมาและแน่นอนเลยครับว่าในครั้งนี้นั้นมันก็ทำให้โนเอลมองตัวของแอสตาในมุมมองที่ดีขึ้นร่วมๆกับคนจากหน่วยของกระทิงดำอีกทีหนึ่งครับในเวลาต่อมาแล้วพวกแอสตาแมกนาและโนเอลนั้นได้ไปทำภารกิจปราบหมูป่าที่หมู่บ้านโยชิกันนั่นเองครับแต่พวกเขานั้นก็ได้เจอเข้ากับกลุ่มคนที่ต้องการตามหาหินเวทมนต์ในครั้งนั้นโนเอลนั้นก็ได้ใช้ท่ารังมังกรทะเลออกมาจนสามารถช่วยปกป้องชาวบ้านจากการโจมตีได้อีกด้วยครับเป็นพัฒนาการขั้นแรกของเธอที่ทำให้เราได้เห็นหลังจากที่โนเอลนั้นได้เข้าหน่วยกระทิงดำมานั่นเองครับ
そして黒の暴牛の一
เหตุการณ์ต่อไปนั่นเองนะครับก็จะเป็นเหตุการณ์แก๊กเล็กๆของพี่เซเกนะครับโนเอลนั้นได้ทำการไปช้อปปิ้งที่ตลาดมืดร่วมกับวาเนซ่านะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ชี้นำเวทมนต์ของเธอถึงแม้ว่าเหตุการณ์วุ่นๆจะเกิดขึ้นแต่ในท้ายที่สุดแล้วเธอก็กลับได้คาถาขนาดเล็กมาเพื่อใช้ชี้นำเวทมนต์ให้แม่นยำมากขึ้นครับก่อนที่หลังจากนั้นแล้วตัวของโนเอลจะได้เข้าไป dungeon พร้อมๆกับตัวของลักและแอสตานะครับเรียกได้ว่าเจเนี่ยอยู่ในทุกสถานการณ์กันเลยนะฮะในครั้งนี้แล้วพวกเธอก็ได้เจอเข้ากับทีมของมิโมซ่าด้วยเพื่อมาตามหาห้องลับใน dungeon นะครับอยู่บริเวณใจกลาง dungeon ซึ่งลักนั้นนะครับก็ดันมุ่งหน้าไปยังศัตรูซะแล้วและทิ้งให้แอสตารวมถึงโนเอลเนี่ยคลำทางถูกๆผิดๆกันอยู่พร้อมกับให้เนโร่นกน้อยของเรานะครับคอยนำทางให้นั่นเองถึงแบบนั้นเองแล้วทั้งสองทีมก็มุ่งหน้าไปยังใจกลาง dungeon แต่ทว่าระหว่างทางนั่นเองนะครับโนเอลและแอสตาได้ยินเสียงการต่อสู้เข้าพวกเขาทั้งคู่นะครับจึงได้เข้าไปช่วยเหลือลักที่กำลังต่อสู้อยู่กับโลตัสพี่สิงห์อมควันนั่นเองครับทั้งหมดนั้นได้ประสานพลังกันจนทำให้สามารถขับไล่โลตัสได้นะครับรวมไปถึงพวกเขานั้นก็ได้เข้าไปเจอกับมานะครับที่กำลังตีอยู่กับยูโนรวมไปถึงแอสตาที่เข้าไปขัดขวางนั่นเองและในห้องลับของ dungeon นั่นเองครับตัวของโนเอลก็กลับโดนการโจมตีของมาเข้าให้จนในที่สุดนะครับเธอก็ได้หมดสติไปก่อนที่จะได้รับการรักษาจากมิโมซาและเป็นเวลาเดียวกันนะครับกับที่ตัวของยูโนนั้นได้จัดการมาลงด้วยพลังของภูตอย่างซิลนั่นเองครับ และแล้วนะครับก็มาถึงจุดท้ายของเหตุการณ์ครั้งนี้ที่ทั้งหมดนั้นนะครับก็ได้หนีออกมาจาก dungeon ได้ทันเวลาก่อนที่ dungeon นั้นจะถล่มทับพวกเขาลงไปนั่นเองครับจนมาถึงในอีเวนต์การมอบดาวเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับผู้ที่ทำผลงานได้ตัวของโนเอลนั้นก็ได้ไปที่ราชวังนะครับเพื่อเข้าพบและรายงานเกี่ยวกับเรื่อง dungeon นะครับกับจักรพรรดิเวทมนต์นั่นเองแต่ในงานเลี้ยงมอบดาวนั่นเองนะครับตัวของโนเอลนั้นก็โดนพี่ๆของพวกเธอเนี่ยดูถูกเหยียดหยามกันอย่างสุดหัวใจกันเลยแหละครับจนใครที่ดูฉากนี้แล้วก็ต่างอยากจะเข้าไปตันหน้าโซลินและเนบรากันเป็นอย่างมากแต่แอสตานั้นก็ได้เข้ามากอบกู้สถานการณ์ชั่วคราวไปได้ก่อนที่เมืองหลวงนั้นจะโดนโจมตีจากกลุ่มดวงตาพระอาทิตย์เที่ยงคืนนั่นเองครับเธอนั้นได้ทำการต่อสู้ร่วมกับแอสตาและเลโอโปแต่ในจังหวะนั้นนะครับในการต่อสู้อยู่นั้นเองที่สถานการณ์กำลังย่ำแย่อยู่แล้วนั้นกลับมีสถานการณ์บางอย่างนั่นเองนะครับย่ำแย่เข้าไปอีกนั่นก็คือร่างของฟูเอโกเลออนที่แขนขาดนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นมาจากวามิตินั่นเองครับเมื่อทุกคนเห็นดังนั้นนะครับก็ต่างสติหลุดกันไปตามกันนะครับมีแต่เพียงโนเอลเท่านั้นที่ตั้งสติได้และเข้าประเมินสถานการณ์รวมถึงการใช้ชุดคลุมกระโปรงของเธอนั้นห้ามเลือดชั่วคราวของฟูเอโกเลออนไว้นั่นเองครับพร้อมทั้งเธอนั้นยังใช้รังมังกรทะเลของเธอเนี่ยเพื่อปกป้องแอสตาและฟูเอโกเลออนไว้อีกด้วยแต่มันนั้นก็กลับโดนทำลายไปโดยง่ายเพราะว่าเธอนั้นจะต้องใช้สมาธิในการห้ามเลือดฟูเอโกเลออนอีกด้วยครับและในท้ายที่สุดแล้วแอสตาก็กลับถูกจับตัวไปในที่สุดจนจบการต่อสู้นี้ลงไปตัวเธอเองก็ได้มีบทบาทเล็กน้อยนะครับเป็นอีเวนต์ให้ได้พักผ่อนจากการที่ไปเป็นพนักงานเสิร์ฟเนี่ยดูแอสตาและฟินรันในการนัดเดทสาวกันนั่นเองครับซึ่งหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นอีเวนต์ใหญ่ที่โนเอลนั้นมีบทบาทเป็นอย่างมากแล้วครับเพราะว่ามันนั้นจะเกี่ยวกับน้ำอีกแล้วนะนั่นก็คืออีเวนต์ของพวกกระทิงดำนะครับได้รับมอบหมายภารกิจให้ไปเก็บรวบรวมหินเวทมนต์ในวิหารใต้น้ำนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยในอีเวนต์ใต้น้ำที่ต้องลงไปยังวิหารใต้น้ำตัวของโนเอลนั้นก็ได้มีโจทย์นะครับที่ต้องทำการควบคุมเปลมังกรของเธอเพื่อพาทุกคนไปยังวิหารใต้น้ำให้ได้นั่นแหละครับจนในที่สุดแล้วเธอก็ได้ทำสำเร็จจากการช่วยเหลือของคาโอโนะและแรงเชียร์ของทุกคนในหน่วยกระทิงดำนั่นเองครับรวมไปถึงการต่อสู้ด้านในนะครับที่มีการจับคู่สู้ราวกับเป็นศึก battle นะครับที่เป็นเกมของตาแก่เนี่ยมันก็ทำให้เธอกับคาโอโนะได้เจอกันแต่แล้วนะครับเวโต้ก็ได้เข้ามาขัดจังหวะแล้วก็ทำร้ายคาโอโนะจนเธอนั้นไม่สามารถพูดได้กันเลยทีเดียวครับในจังหวะนั้นนะครับตัวของโนเอลก็ได้ต่อกรกับเวโต้อย่างสุดความสามารถจนเธอนั้นได้รับเวทมนต์การโจมตีที่รุนแรงเป็นอย่างมากขนาดที่สามารถทำให้แหวนของเวโต้ขาดได้เลยทีเดียวอย่างเวทลมหายใจมังกรวารีนะครับผมหรือถ้าเกิดดูซับในหลายๆที่เนี่ยจะแปลออกมาก็ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับจนในที่สุดแล้วยามิเนี่ยก็ต่างอึ้งกันไปเลยนะครับเพราะเขาไม่เคยเชื่อว่าตัวของโนเอลนั้นจะสามารถพัฒนาขึ้นได้รวดเร็วและมีพลังเวทหลับไหลอยู่ในร่างกายเยอะแยะมากมายขนาดนี้และท้ายที่สุดนะครับพี่แกก็ได้ลงมาปิดฉากโดยใช้จังหวะ last shot นะครับจัดการเวโต้ไปได้ด้วยฝีมือของยามิสกิฮิโร่นั่นเองครับในเวลาต่อมานั้นทุกคนก็ได้รับรู้นะครับว่าแขนของแอสตานั้นไม่สามารถรักษาด้วยวิทยาการของอาณาจักรโครเวอร์ได้โนเอลจึงได้เข้าไปพัวพันกับการไปยังป่าแม่มดเพื่อตามหาวาเนซ่าที่คิดว่าเธอนั้นจะเอาตนเองเข้าแลกในการรักษาแขนให้แอสตานั่นเองครับรวมไปถึงพวกเขาทั้งหมดนั้นก็ได้เจอเข้ากับราชินีแม่มดและเข้าร่วมต่อกรกับซาลาแมนเดอร์นะครับของกลุ่มดวงตาพระอาทิตย์เที่ยงคืนรวมไปถึงฟาน่าอีกด้วยพร้อมกับทั้งดับไฟที่กำลังลามนะครับที่ป่าแม่มดเรียกได้ว่าป่าแม่มดครั้งนั้นนะครับได้รับความเสียหายไปมากเลยทีเดียวหลังจากที่ลาดอสนะครับได้พ่ายแพ้ต่อแอสตาแล้วเนี่ยเธอนั้นก็กลับถูกเวทของราชินีแม่มดนั้นจับตรึงเหมือนกับคนอื่นๆจนในที่สุดแล้วแอสตาที่โดนควบคุมนั้นก็กลับเข้ามาสังหารเธอแต่ด้วยเวทของวาเนซ่านะครับที่ตื่นขึ้นเองมันจึงทำให้โนเอลนั้นรอดตายมาได้ครับ ส่วนเทศกาลการมอบดาวนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายเป็นพิเศษนะครับกับโนเอลแต่หลังจากนั้นนี่สิครับตัวของเธอนั้นเนี่ยก็ได้มีบทบาทขึ้นมาอีกครั้งในการไปฝึกกับเจ๊ใหญ่เมเลโอเลโอนาที่ภูเขาไฟเขตมานาเข้มข้นสูงและเข้าร่วมศึกการแข่งขันอัศวินรอยัลไนท์นั่นเองครับในศึกครั้งนี้นะครับผมจะสรุปให้ย่อๆกันหน่อยนะเพราะบทบาทของโนเอลเนี่ยหลังจากนี้ยังเหลืออีกเยอะเลยโนเอลนั้นจะมีบทบาทในครั้งนี้โดยการเอาชนะพี่ชายของตนอย่างโซลิดไปได้ในที่สุดครับที่พี่ชายของเธอนั้นก็ได้ทำการดูถูกเธอแต่สุดท้ายแล้วนะครับโนเอลก็ได้ฮึดพลังของเธอออกมาเพื่อจัดการพี่ชายของเธออย่างไม่ลังเลนั่นเองครับและแล้วตัวทีมของโนเอลรวมไปถึงยูโนะนั้นก็เป็นฝ่ายชนะไปและได้รับเลือกให้กลายเป็นอัศวินรอยัลไนท์เพื่อไปบุกฐานทัพของพวกดวงตาพระอาทิตย์เที่ยงคืนนั่นเองครับโดยในภาคเอลและการบุกฐานทัพของดวงตาพระอาทิตย์เที่ยงคืนนี้กลุ่มของโนเอลนะครับมีสมาชิกในทีมเป็นลักเคิร์ชหรือพี่ของมิโมซานะครับแล้วก็เบนจากหน่วยของราชสีห์สีชาตินั่นเองทั้งหมดนั้นได้บุกเข้าไปยังกราวิโตล็อกโซน dungeon ลอยฟ้านะครับแต่แล้วเนี่ยทั้งหมดนั้นก็ต้องหยุดชะงักลง เมื่อตัวของลักและเบนนั้นได้เปล่งแสงออกมาจากการถูกวิญญาณของเอลเข้าสิงนะครับจนทำให้พวกเขานั้นโจมตีมายังเคิร์ชและโนเอลทั้งคู่นั้นได้ล่าถอยจากการโจมตีของลักและเบนที่ลักนั้นเหมือนจะยังเหลือสติสตางค์อยู่เล็กๆน้อยๆและยั้งตัวเองให้โจมตีโนเอลพลาดไปนั่นเองครับแต่พี่เคิร์ชของเรานี่สิครับบาดเจ็บสาหัสกันเลยทีเดียวก่อนที่ทั้งหมดนั้นจะไปรวมตัวกันดูแอสตายูโนตีกับลิชนะครับและหลังจากจบอีเวนต์นี้แล้วทั้งหมดนะครับนำทีมโดโนเซลเนี่ยก็ได้มุ่งหน้าไปที่เมืองหลวงจากการรายงานของโนเซลนะครับว่าในขณะนี้ที่เมืองหลวงนั้นนะครับถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงกันเลยแหละครับและตัวของโนเอลเองเนี่ยในขณะนั้นนะครับเธอก็อยากจะลงไปช่วยแอสตารวมไปถึงยูโนต่อสู้ที่หมู่บ้านฮัชมากเลยนะครับแต่เธอนั้นก็ไม่ได้รับอนุญาตจากตัวของโนเซลและทั้งคู่นั้นจึงได้มุ่งหน้าไปยัง Clover Kingdom Capital นะครับรวมไปถึงกระจายกำลังออกไปที่บ้านของตระกูลซิวาเพื่อไปจัดการเอลฟ์ตนหนึ่งที่แข็งแกร่งมากๆและช่วยเหลือหน่วยของตนร่วมไปถึงโซลิดและเนบราอีกด้วยนะครับโดยในศึกครั้งนั้นเองเอลฟ์หญิงคนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแต่ตัวของโนเอลเองนะครับก็ได้ช่วยคนอื่นๆไว้จากการโจมตีของเอลฟ์ตนดังกล่าวและเธอนั้นเองเมื่อเห็นพี่ชายของเธอโดนทำร้ายเข้ามันจึงทำให้เธอนั้นได้รับ Valkyrie Form นะครับราวกับว่าเธอนั้นนะครับสวมวิญญาณแม่ของเธอที่ร่ายรำในสนามรบเพื่อจัดการเอลฟ์ตนนั้นจนหน้าหงายนั่นเองครับซึ่งครั้งนี้เองมันก็เป็นการเปิดใจและการได้พูดคุยกันระหว่างโนเซลและโนเอลเป็นครั้งแรกที่เราก็ต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าเขินโนเซลเป็นอย่างมากเลยนะไอพี่ชายสุดซึนเอ้ย ซึ่งหลังจากนี้นะครับตัวของโนเอลนั้นก็ได้มีบทบาทในภาควังหลวงแห่งเงาต่ออีกด้วยโดยการที่เธอนั้นนะครับได้ทำการต่อกรกับตัวของฟาน่าที่ไม่ใช่ฟาน่าคนเดียวกันนะครับกับที่อยู่ในอาณาจักรไดมอนด์นั่นเองครับเป็นฟาน่าร่างเอลตัวจริงๆนั่นเองนะครับโดยฟาน่าคนนี้นะครับก็ใช้เวทไฟเป็นการโจมตีหลักแต่ทางโนเอลนั้นตอนแรกเนี่ยก็ดูเหมือนจะสามารถทำอะไรฟาน่าได้หยิบจ้วงแทงทุกอย่างได้เลยนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยในเวลาไม่นานนั่นเองนะครับตัวของฟาน่านั้นเธอก็ได้ใช้เวทของเธอที่ราวกับว่าเป็นฟีนิกซ์แม้ว่าตัวของเธอจะขาดครึ่งแล้วแต่เธอก็ยังสามารถ regen กลับมาได้จนทำให้โนเอลนั้นไม่สามารถทำอะไรฟาน่าในภายหลังได้ครับจนในที่สุดแล้วแจ็คก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาและร่วมการต่อสู้ในศึกครั้งนี้นั่นเองครับโดยรวมแล้วนะครับในภาควังหลวงแห่งเงานี้ตัวโนเอลก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายหลังจากนี้อีกแล้วครับมีแต่เพียงตอนท้ายเท่านั้นที่ร่างของจักรพรรดิเวทมนต์องค์แรกอย่างลูมิแอร์นั้นได้สลายไปตัวของเธอนั้นก็ได้อยู่กับมิโมซาและดูวาระสุดท้ายของลูมิแอร์ไปด้วยความโศกเศร้านั่นเองครับพร้อมกับในที่สุดแล้วนะครับเธอนั้นก็ได้เข้าพบกับจักรพรรดิเวทมนต์ในร่างเด็กที่บอกถึงการที่แอสตานั้นจะถูกใส่ความและกลายเป็นแพะนั่นเองครับแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆเพราะว่าแอสตานั้นกลับถูกลวงไปยังศาลจนทำให้เหล่ากระทิงดำเนี่ยจะต้องขนทัพกันนะครับไปช่วยเหลือกันนั่นเองเรียกได้ว่าอีเวนต์เนี่ยเป็นการรวมตัวกระทิงดำกันเลยนะครับยกเว้นพี่นักของเราคนเดียวหลังจากนั้นนะครับโนเอลจึงได้ไปตามสืบเรื่องราวคำสาปกับโดโรธี เกี่ยวกับสิ่งที่โนเซลนะครับบอกเรื่องคำสาปแม่ของเธอนั่นเองครับเมื่อได้คำตอบว่าเมกิคูล่านั้นน่าจะเป็นต้นตอของปีศาจรวมไปถึงคำสาปนี้แล้วนั่นเองนะครับบวกกับการที่พวกแอสตานั้นได้ไปหาพ่อของกอร์ดอนมาแล้วนั้นมันจึงทำให้พวกโนเอลมิโมซาฟินรันรวมไปถึงแอสตานั้นได้ไปยังอาณาจักรฮาร์ดเพื่อสืบความเรื่องคำสาปนี่แหละครับทั้งสามคนนะครับไม่ว่าจะเป็นโนเอลมิโมซาและฟินรันนั้นก็ต่างถูกจับแยกกับแอสตาและสามคนนี้ก็ได้ทำการต่อสู้กับกัจจาอย่างดูเดือดกันเลยทีเดียวและท้ายที่สุดแล้วก็ทำให้กัจจานั้นยอมรับฝีมือและเข้าพบกับโลโลพิจิก้านั่นเองครับซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าพวกเขานั้นได้เป็นพันธมิตรกันในภายหลังและทำให้โนเอลรวมไปถึงเซเครนั้นต้องทำการฝึกร่วมกันกับโลโลพิจิก้าและอุนดิเน่นะครับสปิริตน้ำที่จะขยายขอบเขตพลังของทั้งคู่ไปได้นั่นเองเพื่อรับมือกับศึกของพวก Dark Triad โดยในหกเดือนต่อมาแล้วนะครับพวก Dark Triad นั้นก็ได้เข้ามาบุกจริงๆโนเอลนั้นได้ทำการต่อกรกับวานิก้าร่วมกับโลโลพิจิก้าและเซเครอย่างเต็มกำลังกันเลยทีเดียวแต่เธอนั้นนะครับก็ไม่สามารถเอาวานิก้าอยู่จนทางเธอนั้นนะครับจะต้องปรากฏร่างใหม่อย่างร่างนางเงือกเข้าต่อกรกับวานิก้าจนจี้ให้วานิก้านั้นต้องเพิ่มพลังปีศาจของตนและในครั้งนั้นเองครับตัวของโนเอลก็ได้รับรู้ว่าคนที่ฆ่าแม่ของตนก็คือเมกิคูล่าปีศาจสิงสู่ของวานิก้านั่นเองครับและแล้วนะครับในศึกครั้งนี้โนเอลรวมไปถึงอีกทั้งสามคนนั้นก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับความเก่งกาจของวานิก้าและต้านระเบิดของวานิก้าไว้จนทำให้เธอนั้นหมดสติไปในช่วงเวลาต่อมานั้นพวกเอลก็ได้มาถึงและเข้าช่วยเหลือพวกโนเอลพร้อมทั้งรับปากว่าจะฝึกวิชาเอลขั้นสูงให้กับพวกโนเอลอีกด้วยเพื่อเตรียมรับมือในการบุกอาณาจักรสเปซต่อไปนั่นเองครับและนี่เองนะครับก็คือบทบาทในอนิเมะของโนเอลซิวาส่วนในมังงะนั้นบอกเลยว่าเธอนั้นยังคงแข็งแกร่งกันขึ้นมากไปอีกนะครับราวกับว่าเติมทูบัตรห้าเก้าเก้ามานั่นเองนะครับทั้งการกอบกู้สถานการณ์ของชาวเมืองนะครับที่มาพร้อมกับการปรากฏตัวของลักและคนอื่นๆปรากฏตัวพร้อมกันกันเต็มไปหมดเลยนะครับรวมไปถึงการเข้าไปช่วยเหลือชาลอตที่กำลังปางตายและครอบครองสปิริตแห่งน้ำอย่างอุดิเน่ชั่วคราวพร้อมกับฟอร์มใหม่นะครับราวกับว่าเธอนั้นเป็นราชินีแห่ง Water Element หลายๆคนนะครับในกระทู้เมืองนอกเนี่ยถึงกับซูฮกให้เธอนั้นเป็นราชินีแห่งน้ำนะครับมีมงกุฎแห่งน้ำอยู่ด้วยและแน่นอนครับเซ็กซี่สวยถูกใจทุกคนแน่ซึ่งตรงนี้เองนะครับก็เป็นบทบาทของเธอในมังงะทางผมเองเนี่ยก็ยังรออ่านตอนต่อไปกันอยู่นะเดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวผมติดลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับมังงะตอนล่าสุดเพื่อนๆจะได้ไปหาอ่านกันโดยพลังเวทของเธอนั่นเองนะครับผมได้กล่าวไปข้างต้นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเธอนั้นใช้กริมมัวสามแฉกใช้เวทน้ำนะครับที่เป็นพลังเวทตั้งต้น element ธาตุนั่นเองโดยปกติแล้วเธอมีพลังเวทในตัวสูงมากราชวงศ์ส่วนใหญ่นะครับมักจะพึ่งพรสวรรค์ของตนซะมากกว่านะครับได้รับการสืบทอดพลังเวทที่เยอะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรต่างจากโนเอลนะครับที่เธอนั้นมีทั้งพรสวรรค์แต่มันก็ไม่สมบูรณ์มันจึงทำให้ตัวของเธอนั้นจะต้องแสวงหาวิธีที่ทำให้เธอแข็งแกร่งมากขึ้นดังนั้นแล้วอาจจะบอกได้เลยแหละครับว่าถ้าเธอเติบโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่เราอาจจะได้เห็นเธอเทียบเคียงกับเมลิโอเลโอนาในขณะนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดอายุเท่าๆกันนะนะใครจะไปรู้เลยครับว่าเธออาจจะเป็นครูฝึกสอนเวทมนต์ก็ได้ในอนาคตเนาะอย่างไรก็ตามแล้วนะครับเวทของโนเอลนั้นยังคงทรงพลังมากในแง่ของการโจมตี รวมไปถึงยังโดดเด่นในแง่ของการป้องกันอีกด้วยครับแต่ที่ดูจะโหดมากขึ้นไปอีกก็คือเวทแนวยูนิฟอร์มของเธอที่เธอนั้นสามารถสร้างพลังขึ้นมาปกคลุมตัวเองได้จนกลายเป็นชุดที่มีลักษณะต่างๆนะครับพลิกแพลงกับสถานการณ์ได้เยอะมากเลยทีเดียวยิ่งกว่านั้นในตอนนี้เธอนั้นก็ได้ควบรวมกับตัวของอุดิเน่ก็เลยแข็งแกร่งกันเข้าไปอีกก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าราชินีแห่ง Water Element นี้จะสามารถครอบครองอุดิเน่ไปได้ตลอดหรือหลังจากนี้แล้วนะครับเธอนั้นจะแข็งแกร่งมากขึ้นไปขนาดไหนอีกก็ต้องรอติดตามรับฟังรับชมกันแหละครับเอาละครับและนี่นะก็คือทั้งหมดที่ผมเพชรจาก Anidex นำมาฝากเพื่อนๆกันเกี่ยวกับเรื่องราวของโนเอลซิลวาหญิงสาวที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่ง Water Element คลิปหน้าเพื่อนๆนั้นอยากจะฟังตัวละครไหนระหว่างชาลอตกับวิลเลียมเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกเรากันไว้ด้วยนะครับเอาละครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ